เรียนภาษาไทย
เรียน
อันนี้ลายมือใครครับ ลายมือของใครครับ
เออ
เออ
อ๋อ
ดิฉันเขียน
ของเขาของเขา
เขียนสวยกว่าหนูอีก
ไม่สวย
สวยสวย
ว้า
อ่า
สวย
ไม่สวย
สวย I'm Ali
อ่าอันนี้อันนี้
เราซื้อโนเราซื้อโน
สวยมากสวยมาก
I'm so
อันนี้
ลายมือ
I'm
เออ
อันนี้ของของ
อันนี้ของฟาง
ของ
อันนี้ของฟาง
ฟัง
เออ
อ๋อนี่ลายมือฟาง
เอ
เฮ้ย
โอ้
อ
สวยอ่ะ
เออ
เออ
พวกเด็กทุกวันนี้ต้องอายแล้วเนี่ย
อืมแรงอ่ะอาจารย์
เนี่ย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 อันนี้กี่เดือนครับ
กวาด กวาด
ก็
มาอยู่กี่เดือน
ตอนนี้มาสองเดือนแล้ว
สองเดือนนี่นี่ลายมือครูจีนสองเดือนนะครับ อ่ะ
คือ
อันนี้
หนูกี่ปีสิบแปด
ฉัน ฉัน
เออเออ
ฉันนี่ไม่ไม่ใช่อย่างนี้นะฉันอะ
เอ๊ะ
อืม
ไหนคะ
คำ
ฉันตัวไหน
เออไม่ถูกต้องใช่ไหม
ว่าฉัน
ไหนฉันตัวไหน
เนี่ยเขียนผิดใช่ไหม
ใช่ใช่
ไหนอาจารย์
เขียนผิด
ชอนยอช
ฉายถูกแล้ว
โชชิงโชชิงโชชิง
ฉายเหรอ ใช่ใช่
ฉายแบบ
อ่
ใช่
เออ
า
ถูกแล้วถูกแล้ว
ใช้ อ๋อ
อ่าถูก
ไฟฉาย
อ่า
แล้ว
อ๋อ
ถูกแล้ว
อ๋อ อ๋อ
อ่า
อ่า อันนี้ใครตรวจ
ลูกลุง
ใครตรวจครับ
This way
หนูค่ะ
สะพ้าย
from computer.
ตอนนี้คนตรวจ
นี่คือใช้ใช้ฉาย
อ๋อ
ไฟฉายอาจารย์
อ๋อ
เออก็เขียนคำว่าไฟฉายด้วยสิ
อ่า
เออ
ไม่ก็คือแบบฉายคือฉายวิดีโอฉายภาพยนตร์คือ
อ๋อ โอเค
นี่ฉาย ฉายเนี่ย ฉาย ฉายอ่า
อืมฉายอ่า
ฉาย
อันนี้ถ่าย ถ่าย ถ่าย
ไทย
กำลังถ่าย
ไอ
อ๋อ
วิดีโอ
วิดีโอ
อ่า
อ๋อภาษาจีนว่า录影
ลู่หญิง
หญิง
录像ก็ได้
ลู่เสี่ยง
เออเหมือนกัน
อ่า two name
same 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 เหมือน กัน
same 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 same
เหมือนกัน
เหมือนกันหนึ่ง录影สอง 录像。
อาจารย์หนูอยากถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้